Cool to me is kind of being unique and being someone who you want to be and like how you see yourself, I guess.
ก็สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้ก็จะมา รีวิวบ้านให้ดูกันนะครับโอเคนะ ก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะส่วนตัวโอเค อันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมเอามาดูนะ ก็คือเครื่องลดความร้อนของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะ โอ้โห เยี่ยมไปเบยนะ ผมก็จะวางไว้ นี่ก็คือ กระปุกเงินผมเองนะ ผมเปิดให้ดูก่อนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้เท่าไหร่ ยังไม่ได้นับเลยนะครับวันนี้ ก็จะมี แค่ อันนี้10ใบ อันนี้ไม่รู้กี่ใบนะครับ อันนี้ก็เงิน เหรียญนะโอเค ครับนี่ก็คือโต๊ะกินข้าว ครอบครัวนะ ก็ไม่มีอะไรมากอะไรเยอะนะ โอเคนั่นก็จะเป็นพวก ทีวีอะไรประมาณนี้ปลั๊กไฟ ผมเอาไฟฉายมาก่อนนะ โอเคครับนี่ ก็จะเป็นเครื่อง ปลั๊กพัดลม เสื้อฟ้าอะไรอย่างนี้ก็ นะ ก็บ้านผมไม่มีอะไรมาก อยู่แบบพอเพียง ก็หน้าบ้านผมจะไม่ถ่ายนะ <laughs> โอเค เราดูส่วนห้องน้ำกันเลย ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ก็เปิดน้ำไว้อยู่ มีต้นไม้อะไรประมาณนี้ครับ นะ เดี๋ยว ไปดูห้องครัว ก็ประมาณนี้ มีข้าวอยู่ นะเอามีกับข้าวกับข้าว นะมีล้างจานนะก็ อะไร นิดเดียวนะ ส่วนนั้นในห้องผมก็จะไม่รีวิวนะ เพราะมัน ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะที่ผมรีวิวเมื่อกี้ นะ ก็สักครู่แบบ นี้ก็จะเป็นก็ที่โต๊ะ ทำงาน ทำงานการบ้านนะ ตรงนี้เลย นะ อันนี้ก็ตารางสอน ที่จะต้องจัดไว้โรงเรียนนะ อันนี้ก็อุปกรณ์ เขียนเล่น เอาไว้แบบตอนวาดรูปเล่นๆนะ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร หาย นี่ก็ตู้เย็น เฉยๆ ก็ไม่ค่อยมีของกินเท่าไหร่ มันก็ปิดไปเลย น้ำก็น้ำนะน้ำเปล่า บางครั้งก็ซื้อน้ำนี่มาโอเค ก็ขอจบเพียงนี้อย่าลืมกด subscribe และแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับเย้